สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกมาเดินสำรวจป่านะครับ ก็เจอ ต้นมะข่าโมง นะครับ มีลูกลูกเขาอยู่ข้างบนคงจะหล่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหาเก็บเอาเมล็ดไปเพาะ แล้วก็ไปปลูก นะครับ ก็ได้มาเม็ดนึงละเล็กๆ แต่อันนี้ไม่รู้เมล็ดอะไรนะครับ ก็จะเก็บไปเพาะดูเหมือนกัน นี่ก็ยังเป็นป่า ป่าตรงนี้ก็ยัง อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ หวังว่าคงอีกไม่นานก็คงจะหมดนะครับ เพราะคนที่นี่เขา ไม่ค่อยรู้จักรักษาป่าไม่รักป่านะครับ ตัดไม้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ของเขานะครับ ก่อนที่ไม้จะหมดผมก็จะเก็บเมล็ดนี้ไปเพาะ เพื่อที่ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ไปเจอกันคราวต่อไปครับ สวัสดีครับ